สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมาทำไมมาทำไม วันนี้มาตัดดอกไม้นะคะโอ้ยดูดูดูลมแรง พายุเข้า มาตัดดอกไม้พอดี มันกระชั้นชิดเพื่อนของแฟนยายนะเขาโทรมาชวนไปกินข้าวเพื่อน โทรมาชวนไปกินข้าวยายไม่รู้จะเอาอะไรไปก็นี่แหละจะตัดดอกไม้แล้วก็เดี๋ยวว่าจะเอาเหล้าดองสตรอเบอรี่ยายไปขวดหนึ่งก็แค่นั้นแหละ จริงๆวันนี้ยายวางแผนว่าจะมา เก็บถั่วกับเก็บแตงกวานะ แตงกวายายมันไอ้นั่นแล้วอ่ะมันแก่แล้วอ่ะ อันนี้ดอก รักเร่นะคะ หน่อไม้ฝรั่งยายปีนี้ก็โอ้โหเนี่ยสูงเลยท่วมหัวยายแล้วอ่ะ สวยมากๆเลยปีนี้แบบว่าฝนมันตกดีนะเพื่อนๆ ดูถั่วยายก็ตัดใบออกไม่รู้กี่รอบแล้ว <laughs> ออกดอกแล้วนะคะ ถั่วไทย เดี๋ยวมารอลุ้นกันเกี่ยวกันไหมเนี่ย ก็อยากโชว์อ่ะอยากโชว์ พริกเริ่มแดงแล้วนะเอ้ยไม่อยากจะคุย เดี๋ยวปีหน้าจะเอาพันธุ์ตัวนี้ไว้อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เบานะเพื่อนๆเนาะ เมื่อวานก็ถ่ายดูวันนี้ก็ถ่ายให้ดู ดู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 ดอกไม้ ดูดอกไม้ก่อนนะก่อนที่ยายจะตัดขอถ่ายรูปเป็นอนุสรณ์ไว้ก่อน ก่อนที่เราจะตัดเนาะ แล้วมันก็ยายตัดไปแล้วรอบหนึ่งเนาะตัดไปแล้วสองรอบรอบแรกให้ข้างบ้านรอบที่สองให้เพื่อนในหมู่บ้านเนาะ นี่รอบที่สามแต่มีอยู่พันหนึ่งเนี่ยตัดแล้วมันขึ้นมาใหม่นี่ นี่พันหนึ่ง นี่นี่นี่พันนี้นี่เห็นไหม น่าเสียดายมันก็ต้องตัดได้สั้นมันตัดไม่ได้ยาวเพราะว่ามันมีมาอีก หนึ่ง นะเนี่ยพันนี้มีสองดอกนี่ เนาะ ขอตัดก่อนเด้อ สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆสวยๆเนาะ เล็กๆ ดอกเล็กๆ เอาดอกเล็กๆ เอาดอกเล็กๆไม่ต้องเอาดอกใหญ่ดอกใหญ่แล้วมัน ดอกใหญ่ใหญ่ใหญ่มันยาวเกินอ่ะ ดูก่อนเด้อ เดี๋ยวเขาตัดก่อน รอหน่อยนะเดี๋ยวเขาตัดก่อน รอหน่อยนะ รอหน่อยนะ จะตัดก็เสียดายนะ โอ้ยมันเห็นไหมมีสองดอก สีขาวอ่ะ สีขาว ทางโน้นยังไม่บานเลย สีเหลืองยายจะมีหรือเปล่าเนาะสีเหลือง นี่สีม่วงมีอยู่อันหนึ่งสีม่วง สีเหลืองยายยังไม่เห็นมีเลยสีเหลือง สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ ไม่ใช่สีแดงสีอะไรล่ะเนี่ย เสียดายนะเนี่ยเวลาตัด ของมันสวยอ่ะ ไหนล่ะอีกอันนึง เสียดายแต่ก็ต้องทำใจ สวยไหมเพื่อนๆดูดิโอ้ยเห็นไหมมีคนเคยบอกว่า ยายไม่ตัดดอกไม้ไปใส่แจกัน ยายไม่ชอบตัดไปใส่แจกันหรอกยายชอบเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า จะตัดแล้วมันเสียดายเนาะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเหมือนกันเนี่ยถ้ายายไม่ตัดให้คนอื่นยายก็จะเอาไว้ในนี้เลย นะ สวยมากดูดิสูงมากเลย ยายจะไปผูกก่อนนะ นี่โอ้จำโอ้หักหักหักยายว่าตัดเยอะไป จริงๆนะ6-7 ดอกก็พอแล้วเอาอย่างอื่นมาไอ้นั่นด้วย ตัดเยอะไปเวลาเราผูกรวมกันมันจะแน่นนะมันจะทำให้อันนี้ช้ำดอกล่างนะ เนาะ แต่ตัดแล้วตัดเลยเนาะเดี๋ยวยายจะไปหาใบอันนี้ใบแบบนี้มาใส่หน่อยเนาะ ถ้าเขาจัดกระเช้าเขาไม่ใส่เยอะแบบยายหรอกเขาใส่แค่5 ดอกประมาณนั้นนะ5 ช่อเนาะ วันนั้นก็7 ดอกที่ยายเอาไปให้ เพื่อนยายวันนั้น นี่นะคะ มาเดี๋ยวยายมามัดรวมกันหน่อยอันนี้ดอกลาเวนเดอร์ใส่ไปให้มันหอมหอม ลาเวนเดอร์มันหอมเนาะ ยายเขาจัด มัดรวมกันก่อนนะ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆยายแช่น้ำไว้ สวยไหมสวยอยู่หรอกเนาะ ช่อใหญ่เบ้อเลย ซื้อเขาขนาดนี้400-500นะคะเพื่อนๆ แต่ของเราไม่มีราคาหรอก ถ้าซื้อร้านดอกไม้นะ400-500ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องมาแบบนี้ถึงจะเห็นสวยนี่ มาเอาเหล้าลำยองเราไปขวดหนึ่ง นี่อันนี้เชอรี่โอ้ยตักชิมแล้วอร่อยนะคะเชอรี่ อร่อยเชอรี่อร่อยเสียดายเสียดายเดี๋ยวปีหน้าดองเยอะหน่อยสตรอเบอรี่จะหวานหน่อยนะยายจะปีหน้ายายจะลดน้ำตาลหน่อยเพราะว่าสตรอเบอรี่มันหวานแล้วเนาะส่วนเชอรี่มันเปรี้ยวโหสุดยอดเชอรี่อร่อย เนี่ยจะเอาไปขวดหนึ่ง ได้เป็นของฝากชั้นดี ง่ายๆสไตล์เยตะ ไม่ต้องไปซื้อ โอ้โห แหมวางสะแรงเลย วางสะแรงเลย วางสะแรงเลยแตกก็สวยเลย ว่าจะเอาไข่ นกกระทาไปด้วยไม่เอาละ แค่นี้ก็เยอะแล้ว ดอกไม้กับ ดอกไม้กับไอ้นี่ก็พอแล้ว คือเข้าใจไหมเวลาเราเอาของไปให้ใครเนี้ย เราก็ต้องแบบ รู้ด้วยนะเวลา เอาไหนล่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมเป็นของฝากชั้นดีเลยแหละถ้ามีโบติดหน่อยก็ดีเนาะ แต่ขี้เกียจทำแค่นี้ก็โอเคเลิศละ มา ไปขอไปอาบน้ำก่อนเด้อเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง ไปเพื่อนๆสวยไหมเห็นไหมโอ้ พอใจมากเลย เดี๋ยวไปใส่รถไว้ก่อนเนาะ อ่ะ ลืมกุญแจ <laughs> ลืมกุญแจเดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ในรถก่อน ต้องใส่นั่นหรือเปล่าไม่รู้ใส่ถุงโอ้ยเดี๋ยวอย่าไปเอาถุงมาใส่ก่อน <laughs> มาถ่ายในบ้านมันชัดดีอยู่ข้างนอกแสงมันสะท้อน แดนแดนสวยไหมสวยไหม นี่โชว์หน่อยโชว์ โอ้ไหนล่ะโอ้ลืมไอ้นี่ใหญ่ ว่าจะเอาดอกไม้มาไอ้นั่นหน่อยไม่เสียบหน่อยไม่เอาดีกว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะ ดอกกุหลาบมีอยู่ดอกหนึ่ง เห็นไหมไปแฟนยายไป เอาไก่เข้าคอก สวยนะ สวยนะคนก็สวยนะไม่ใช่ดอกไม้อย่างเดียวนะแค่นี้ก็โอ้โหเนาะ ไป เดี๋ยวดูก่อนนะถ้าเกิดให้นั่นยายถ่ายที่ ไอ้นั่นให้ดู ก่อนไม่รู้ว่าคลิปยาวแค่ไหนแล้ว ดูก่อนเด้อถ่ายที่บ้านเขาให้ดูคนนี้เขาเข้ากล้องกับยายอยู่คนเนี้ยที่ยายจะไปเนาะ นี่นะคะสวนเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นะคะ
Der oder der nächste?
โอ้
Welchen Weg?
Ja, gerade. Ja.
War das nicht hier irgendwo rein?
Nee, weiß nicht. เดี๋ยวยายถ่ายให้ดูนะตอนนี้ถือของเยอะ